เช้ามื้อนี้ผมอยู่ตลาดเช้าปทุมราชวงศาครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ มาหาเลาะเบิงแนวกินแนวขายอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล ช่วงประมาณ7 โมงค่อนสิไปหา8 โมงครับ หาเลาะเบิง บรรยากาศทั้งขี่จักหน่อยหนึ่ง มีเห็ดมีหอนอยู่บ่ทางนี้เนาะ นี่เด้มีแต่เห็ดเผิงจานหนึ่ง ช่วงนี้เพิ่นก็สิเฮ็ด แบบแนวจังซี่ครับเฮ็ดเป็นแพ็ค เป็นแพ็คเป็นแผง ขายเท่าใดดอยแม่แนวนี่
10 บาทค่ะ
เท่าใดก็
20
20 บาท 20 บาทได้ซุแนว <laughs> บุญหยังก็บุญข้าวสากเนาะ
ข้าวสากค่ะ
บุญข้าวสาก บุญข้าวสากหรือว่าบุญข้าวฉลากครับ เบิ่งแนวขายทั้งพี่
ผ่านมาน่ะเป็นเขาประดับดินบานรอบนี้สิเป็นบุญข้าวสากค่ะ
บุญข้าวสากนี่ยังก็เว้นเนาะ
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
เอาไปวัดแล้วสายๆมาเฮากะเอาไปยายค่ะ
ครับผม ไปหาเราเบิ่งจักหน่อยครับ ผักนางอ่างหญ้า หลายอยู่เด้อครับทั้งผีแนวออยไฟเพิ่นก็ขายอยู่ทั้งผียายเราขาย มีแก่นคูน แก่นคูนแนวออยไฟ บ่เลื่อนนี่ดอกบ่เลื่อน10เลื่อน20ดอกบ้านเฮา ของขายบ้านเฮา หมากผู้ก็อยู่นี่ แนวกินผู้เฒ่า ขายเบิดซุแนวตอกก็มี ใส่ละตอง
นี่เพิ่นเอาเบิดละทอง
ไปตองมันเอาเบิดล่ะ
บักพริกนี่
ผู้ใดได้เฮ็ดเนาะบาดนี้อีแม่บ่
เท่าๆนี่ละไปหาเก็บเห็ดพัฒนาเห็ดไข่เบิดละเห็ดปวกคันเห็ดมาลวกมาก็ได้
เห็ดปวกลวกมาอันนี้เห็ดหยัง
เห็ดอันเพิง
เห็ดเพิง
ร่วมเห็ดร่วมเห็ดร่วมเห็ดกอก็มีเห็ดเพิง
เห็ดรวม เห็ดรวมเห็ด สัมมปิ เห็ดปวกออกหลายบ่ทางนี่
หลายอยู่
หลายอยู่
มันเช่าออกหันยังอันนั้นเอาลวกมาอันนั้น
ออกจนเศร้าออก
มันเช่าออกแล้วยะนี่ เดี๋ยวมันก็จะออกมาอยู่ดอก
แม่นบ่แม่
แมน
ให้ได้กินคักๆอยู่ได้ปีนี้มันออกเว้นช่วงดูหลาย
พวก
ครับผม
หลายเห็ดปวก
พาเลาะเบิง บรรยากาศครับตลาดยามมื้อเช้า เมื่อเพิ่นมาหา เลาะซื้อคำหมากคำพูมาซื้อ แนวใส่ห่อข้าวน้อย หลายๆแนวหลายๆอย่าง ตัวละ10 บาท บ่แม่นปูนาเด้อเพิ่นเอิ้นปูหยังเกาะ
ปูม้าจ้ะ
ปูม้า หมอกเต็มทาง มานำทางจนบ่เห็นทาง ก็เลยมาสวย
สิ้นกุ้งก็มีเด้อบอกเขาเจ้าได้หั่น
ลูกชิ้นบ่นี่
แม่นสิ้นกุ้ง
ใส่ห่อข้าวน้อยได้อยู่บ่
ได้แซ่บแล้วเนาะ
<laughs> ส่วนทางผีครับผมบ่ค่อยได้มาปานใด แม่เราขายต่อแน่นอนนี่ต่อครับ
แม่งจักรจันทร์
ต่อ นางจักจั่น ครบแห่ง3ตัวมัด
บ่เป็นก็มี
<laughs> กอย
บ่เป็น
มีฮอดเห็ดอิหยังเนาะเราได้เห็ดหยังมาขาย
เฮ็ดไร
เห็ดหยังก็แม่
เฮ็ดไร
แนวใดเนาะบ่
ขอน้ำใหม่เนี่ย
เห็ดไร่มันอยู่เนาะมันอยู่กอไม้ไร่บ่
มันจะออกแต่เดือน8เดือน9เด้เดือน
แม่นบ่ครับโอ้ผมบ่เคยกินเด้นี่ เห็ดไร่แล้ววะมันอยู่น้ำ
ขอนะเจ้าไม่เกิดน้ำขออะไร
โอ้ ออกอยู่น้ำกอหน่อไม้นี่ ยายเราเก็บมาขาย เห็ดไร่ มักเหมาครับน่าจะเป็นมักเหมาป่าเด้นี่เด้อสไตล์นี่เด้อ ดำแล้ว อ๋ออันนี้เพิ่นเห็ดเพิงใหญ่ อันนี้ขมหรือบ่ขมแนวนี่
บ่ขมค่ะแซ่บ
เป็นแต่อ่อนซ้อนดอกเห็ดจ้ะ
แม่นแซ่บๆไหมค่ะ
แซ่บเพิ่นว่า เห็ดเพิงหยังก่อนครับ
เข้าค่ะ
เพิงเข้า เห็ดพึ่งเข้า
ปอดๆนะครับ
บ่ที่จังเห็ดละโงกเนาะ แต่ว่าแม่ค้าเราคือมาไกลแท้ไหม
ค่าคู่กับบ่ให้แค่อ้าวบ่ข่อยน้องต้นกล้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าติดตามตลอดเลย
ขอบคุณครับได้หยังน้อยแม่
ได้หลายอย่างอยู่
พายเซ่แล้วเนาะวันนี้เนาะพายเซ่แล้วเนาะ
จ้า
ใครดอกมีรถ10 ล้อมาแกเอาอยู่
10 ล้อ ขั้นที่3เหรอ
<laughs> ขั้นที่3แล้ว
จ้า
เบิ่งเพิ่นขาย อิหยังแหน่บัวทางปี
นี่เด้อค่ะ
น้องงัวก็มี
มาเอานี่
จักบาท
ถุงละ120ค่ะ
ถุงละ120ต้มให้แล้วแต่ว่าบ่มีผัก
บ่มีผักค่ะต้มหาไห้ซื่อๆเอาไปออมเอา
ต้มให้ซื่อๆดีครับเราต้มมาซื่อๆอยากได้ผักก็ซื้อน้ำเหล้าอีกล่ะมีบ่บุล่ะ
มีค่ะออมใส่
ออมใส่อยากได้ผักออมใส่โลดอยากได้หลายปานใดก็ซื้อเอา โอ้เขาทานผมรอเบิ่งก่อนเด้อ หาแนวกินกันหิวข้าวนำนั่นล่ะ ทางนี้อีเมียได้เฮ็ดบ่เฒ่าดอกเนาะเฮ็ดนุ่มๆนุ่มอยู่บ่ นุ่มคือเฒ่า
นุ่มอยู่ตามผู้ขาย
<laughs> ซ้ำผู้ขายแล้ววะ
บัวขาวก็มีเอาไปขายในหลายๆในไปปลูกหลายๆแต่บ่มีถึงสำบัติมีซ้ำนี่
บัวหยังก่อนแม่
บัวขาว
เอาบ่คือบัวแดงบ่
บ่คือกันอยู่แต่ว่าเว้าง่ายหมายถึงว่าสีขาวสีขาว
โอ้ มันเป็นบัวขาวตัวนั้นบัวแดงอันนี้บัวขาว มันอึดบ่เนี่ยนี่บ่ค่อยเห็นเนาะ บ่มีเงามันบ่
มีเงามันเงามันก็ไปเสือบัดตาดเขาเจ้าลงไปสู่
บ่ บัวขาวแล้ววะ
แต่เงามัน
แม่นบ่ ปลูกบ่คือธรรมชาตินี่
ก็ไม่เป็นเขาก็ปลูกตาย
โอ้
ถ้าเขาบอกคนห้าม
ของธรรมศาสตร์ของหายาก บัวขาวบัวแดง กระปูดองบักเขียบนี่ แล้วปลูกกว่าสิได้ขายได้บักเขียบก็ได้ มีเบิดซุแนว มันแก้วก็มีอยากได้แบบไปปลูกก็มีบ่นี่ไปปลูกบ่นี่ หัวมันเบิดแล้ว
ปีกข้าวอ่ะ
พริกแล้วงามงาม
จ้า
เผือกเท่าใดอีแม่เพิ่นถามนั่น
อันยากองละ50ทั้งสองกองมานี่
เผือกคือหำเผือก เผือกคือหำมัน
หัวมัน
หัวมันบ่นี่
เผือก
หัวเผือกเนาะ
จ้า
จากแล้วว่ามันหำเผือกเนาะ
เอียนจักบาท
เอียน เอียนเท่าใด
เอียน180 170ก็ได้
170ถามเราอีกทีนึงว่าสิลดลงอีกเทื่อ แมงดาก็มี
ดาก็มีล่ะกบก็มี
แมงดาหมากเข่ง มุกอีหยังบุ
บักเข่งหมกขัวไม่ไหม้
หัวแมงไม้
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งครับ
ไม่แม่คือหมกไปจังซี่หมกขัวยันคุณ
ย่านขี้ฝุ่น
อันจักบาทอันละเศร้าอีหล่ะยังเท่านี้บาท
มุกละซาว
จ้า
ของป่าอาหารตามฤดูกาลครับ มันนกมันเทียนแล้วก็มีน้ำเพิง หมากเข่งใส่ห่อขอหน่อยตัว
แม่ได้เลยจักเนี่ย
ซื้อหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ซื้อน้ำแม่เนี่ย
ให้รอสักวันเด้อ
ฮะลูกแหละ10 บาท
แม่งอีหยังอะ
แม่การเบิดลูก
แม่งอีหยังเรา แม่งหยังครับ แม่งซัมมาปิ
เออหลายแนวจ้ะ 9 บาท
20 บาทหมากเข่ง แนวสมแนวหวานเด้อครับนี่บักข้อ บักข้อบักข้อ อันนั้นเอามาขายคือซื้อมานะอีแม่ ซื้อมาบ่ เอามาย้ายห่อเขาดิ ย้ายห่อเขาหน่อย ปิ้งปลาปิ้งกบ อ๋อติโท คุณปลาเอียบเกลือครับนี่จะเนี่ยเป็นแซ่บปลาดุก กบปิ้งกบย่าง ตำบักทั่วแซ่บๆวันนี้จักบาท ทั่วอีหยังเกาะ
อสอรอลาก
ทั่วอสอ อีหยังคือว่าทั่วอสออีแม่
เอามันไล่คือสุดอส
โอ้ย
ตำแซ่บ
บักทั่วตำแซ่บเขาจะเอิ้นบักทั่วหยังบักทั่วปีวะ บ่แม่นบ่
เนื้อมันก็อสออยู่
บักทั่วอสออีนี่นี่
แม่นบ่ได้ตัว
บ่แม่นละเว้าเล่นบักทั่วอสอแล้วว่ามันเป็นหลายๆตำแซ่บ
สวนเด้อลูก นี่ของสวนเฮาเองเด้อ
ของบ้านของสวน
อันนี้ขี้ยางพาราหอยทาน ได้จะมาขายจะไปซื้อมาขายมันรู้
บักขามน้อย
น้ำมันขาย
น้ำมันขายขี่มันเอามาขายคือกัน
ได้อันนี้ก็ปลูกเอา
ไม่หยังก่อนนี่
อันกอกยาขั้นมา10 บาท
กอกยาใหญ่
จ้าชุดละ10
ชุดละ10 บาท
บุญข้าวสากมืออื่นนี่เด้
มือวันอังคารถึงวันอังคารมื้ออื่นเนาะ
จ้าอันนี้ก็
มื้ออื่น
10อันนี้ก็10 10อัน อันนี้ก็10 10อันเหรียญ10
เฮ็ดมาขาย10อันเฮ็ด10กอก10ห่อ
จ้า
ครับ
จ่ายพ่อแม่พี่น้องเฮาปู่ย่าตายาย
ครับผม
โบราณ
นี่ล่ะบรรยากาศตลาดทางปทุมราชวงศาครับเช้ามื้อวันจันทร์
วันจันทร์ตลาดวันจันทร์จ้ะ
กบแห้งผักกะแยง ในถั่วดิน ปลาแก้วปลาซิวปลาน้ำโขง
ปลาแสบ
อ๋อหยังขึ้นใหญ่เถอะมื้อนี้ เด่นของใหญ่เด้อมื้อนี้ ปลาหยังนี่
นี่แหละ
ปลาปึ้ง หัวปลาเหรอ ห่านี่แล้วมีก้อยมีของปลาของใส่ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่มีเบิดน้อยอีแม่เนาะ มีเบิดซุแนวมาซื้อเอาครับ สีสันบรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าครับตลาดเช้า อำเภอปทุมราชวงศาครับทุกเช้าวันจันทร์ อาหารช่วงนี้ก็สิมีก้อย มีมันเนาะ
ค่ะ ถ้ามาของยาได้หรอบ่ตา ตัวละ15 บาทจ้ะ
ข้ามมากอกยา ห่อข้าวน้อยผู้ใดก็ขายแนวใส่ห่อข้าวน้อยครับ ตลาดก็สิมีทุกอย่างทุกแนวครับเลาะไปเรื่อยๆก็จะเห็นเป็นโซนเป็นโซนไปของป่าอาหารตามฤดูกาล ขายดีเนี่ยก็สิเป็นเกล็ดคูนละชนเขาจะไปใส่ห่อข้าวนะ
อย่างมันค่ะ
คำหมากคำพูโอ้ยแม่แล้วเฮ็ดของแท้เลยตัวนี้
จ้า
อิหยังก็ ผมเบิ่งเนี่ยเด้อ
กอกยาจ้ากอกยา
กอกยาแล้วบ่ได้ใส่อันนี้เด้บ่ได้ใส่ ใส่ไปตองพัน
กระดาษไม่ได้ใส่กระดาษใส่ใบตองโบราณ
เอาแบบผู้เฒ่าสมัยเก่าเขาจะเฮ็ดจังซี่ครับเพิ่นสูบจังซี่ ใส่เบ็ดตองกล้วยเนาะ
นี่ก็มีแล้ว
มะแท่น
ปลูกบ่เดี๋ยวมัน
ของป่าทั้งภูทั้งผา
แท่น
แท่นบ่ทอทหาร
เมื่อแล้ว
แล้วมีปลาอิหยังบ่ครับนี่
ปลานิ่นปลานิ่น
ปลานิ่นบ่นี่ปลาเราคั่วเรียบร้อยเลย
ปลาใน
ปลาในบ่นี่
ปลานิ่น
ปลาในน้ำเซ
ปลาน้ำเซ่
เอาหยังใส่ไข่มันบ่นั่น
ไข่มันครับ
คักๆนั่น
ไข่จะแท้เลยพ่อ เฮ็ดตาโล
บางนี่บาง
บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าสวยๆจังหน่อย ผู้สาวมารอตลาด
ไปผู้เดียว
มื้อเช้านี่ฝนตกบ่ครับเป็นสีจืดๆจังหน่อย
ไปโหลดกูพอไปนะ
อิหยังเนาะบาด กล้วยปิ้งแล้วเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
จะแซ่บอยู่หันบ่ได้สุกสุกบ่ทัน
บ่ทันสุกบ่แม่ปาด
สุกด้านเดียวมัน
สุกน้ำสุกน้ำกับบ่ทัน นี่มันเราขายดี
เบิดแล้ว
บรรยากาศช่วงสายๆจังหน่อยคนกำลังเลาะซื้อของครับมื้อนี้มันบ่แดดครับเพิ่นก็จะเลาะสวยจักหน่อยหนึง